ตามชายพิษไปเลย สวยไหมลูกสวยไหม150 ล้านปีค่ะ โอ้โห สวยค่ะ ฟ้าก็สวยค่ะ โอ้โห โอ้โห ตัวใหญ่มาก นี่เราจะไปดูข้างในนะครับ ตามเราเข้าไปนะคะ นั่งรถเข้าไป กิโลกว่าๆค่ะ ไป เชิญค่ะ ก็จะเป็น ประตูเข้าค่ะ ไปชม หอยล้านปีนะคะ150 ล้านปีค่ะ อันนี้คือเป็น บริเวณเรียกว่าจอดรถค่ะ ที่จอดรถกว้างขวางค่ะ จอดได้เยอะ แล้วก็จะมีร้านกาแฟ ร้านขายของฝากค่ะตรงนี้นะคะ เดี๋ยวตามเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ นี่คือที่จำหน่ายบัตรนะคะ เด็ก10 บาท ผู้ใหญ่20 บาทค่ะ ค่าเข้าชมนะคะ ตามปู่หลานไปเลยค่ะ คือจุดคัดกรองค่ะ บัตรเข้าชมเราวางไว้ที่นี่ได้เลยนะคะ แล้วก็ลงชื่อเข้าชมให้เรียบร้อยค่ะ ไดโนเสาร์ พันธุ์อะไรนะลูก พันธุ์อะไรครับ โอ้โหมีไข่ด้วย
ป้านั่งไงตรงนั้น นั่นสีนะ
โอ้โหมีเสียงด้วย โอ้โห มีเสียงด้วยเหรอครับ
ดูหน้าดูหน้า
ขอดูหน้าหน่อย
โอ้ยตัวออกจากไข่
โอ้โห
เอาปูถ่ายรูปให้ นั่น
ได้แล้วจ้าสีเล็กเสียงดังเลยลูกดูดิ สีเล็กเสียงดังเลย
มีหงอนมีลำโพงไหม
โอ้โห โอ้ชายพีชชอบ จับขาเขาหน่อยลูกจับขาเขาหน่อย โอ้โห อยากได้ขา
จับอีกจับอีกมือถ่าย
มา ปูถ่ายรูปให้หน่อยค่ะ โอ้โหเป็นที่เด็กจริงๆนี่มาลูกมา เออ
ถ่ายวิดีโอให้
มันชื่ออะไรนะลูก
แองคิโลซอรัส
โอ้ โอ้โห โอ้โหมันส่ายหัวด้วย
เดี๋ยว นก เสียงไม่มี
ไม่มีตัวนี้ไม่มีเสียง ไปต่อเลย ร่มรื่น ค่ะร่มรื่นค่ะเป็นต้นไม้ธรรมชาติ ต้นไม้แบบเป็นถนนที่แบบเป็นธรรมชาติค่ะร่มรื่นไม่ตากแดดค่ะ วันนี้แดดเยอะแต่ว่า มันเป็นร่มไม้อะค่ะ มาเที่ยวโอ้ตัวนี้น่ากลัวมาก <laughs> ว้าว ตัวนี้น่ากลัวไหมลูก โห อันนี้มันชื่ออะไรตัวนี้น่ะ
ไทราโนซอรัสเล็ก
ว้าว
ทีเล็กนั่นแหละ
สีเล็กงั้นเหรอแต่เป็นตัวใหญ่เนาะ โอ้โห
อาทิตย์กูถ่ายให้ทีนี้
อ่ะ
นี่อยู่
แกรมิลัส โหน่ารักเชียว
ไปที่กันต่อ อันนี้อะไร ในหัวรถเต้า
นี่ค่ะ ลงไปทางโน้นก็มีอีกนะคะเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปชมนะคะ เต็มเลยค่ะ โอ้ธรรมชาติสุดๆเลยค่ะ มีทั้งเสียงน้ำตกมีทั้งเสียงลม เด็กๆชอบค่ะ ตัวนี้เขาเรียกอะไรอะปู่ ตัวเดียวกันแสดงว่าตรงนี้เป็นกำเนิดของ แรปเตอร์แน่เลยนะพ่อเนาะ เนี่ยเพราะว่ามีแต่แรปเตอร์เต็มไปหมดเลย บายโอ้ตัวนี้ตัวใหญ่มากลูกหนูไม่ถ่ายรูปเหรอลูก โอ้โหตัวนี้น่ะ smart เลย ตัวใหญ่มากเลย <laughs> แล้วก็เหมือนด้วย ลงทุนเยอะนะเนี่ย ค่ะ ไปต่อเลยค่ะ โอ้โหตัวนี้พีทดูสิครับ กินพืชใช่ไหมตัวนี้น่ะ ว้าว เสียงดัง โอ้โหตัวใหญ่มาก โอ้โห ตัวใหญ่มากพีท จับได้อยู่เขาจับไข่อะลูก ตัวนี้มีเสียงด้วยเหรอครับ นั่นน่ะมีเสียงด้วย หวงไข่อีกหวงไข่เหรอคะ ตัวนี้มันหวงไข่เลยลูก โอ้หวงไข่ อ๋อเขาหวงไข่เขา
นี่เอาเลยนี่นั่นตรงนี้
โอ้สวยมากเลยค่ะ ปูหลานเสื้อเข้ากับหินเลย
จับมือเข้าไปนะ จับมือเข้าไป
ตรงไหนอ่ะมันกำลังจะออกจากเปลือกใช่ไหม <laughs>
มีอะไร
โอ้โหสวยมาก ไอเดีย สวยค่ะ ป่ะทีนี้เรา พิพิธภัณฑ์หอยล้านปีค่ะนี่เรามาดูหอยล้านปีค่ะ นี่ค่ะหอยล้านปีนะคะ ว้าว เนี่ย150 ล้านปีค่ะ หอยตัวเนี้ย เห็นไหมคะ โอ้โห โอ้โหปู่150 ล้านปีนะคะเนี่ย จับดูสิลูก จับดูดู ดูค่ะ โอ้โห ดูค่ะดูหอย150 ล้านปีดูหินค่ะ เนี่ยคือการเป็นหินนะคะดู หินค่ะ150 ล้านปีค่ะ โอ้โห มาจะพาดูรอบๆนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เหมือนหอยแครง นี่ค่ะ นี่คือรอบๆหอยล้านปี นี่คือพิพิธภัณฑ์หอยล้านปีของหนองบัวลำพูค่ะแต่อยู่ ห่างจากอุดรประมาณ20 กิโลนี่แหละค่ะ นี่ค่ะ มาค่ะพากันไปเที่ยวนะคะร่มรื่น นะคะ นี่ค่ะ
ท่านนั้นคนคือข้าพเจ้า และท่านพระนเรศวร ปู่นเรศวร ลูกศิษย์ลูกหาได้มากราบไหว้
เนี่ยมาขอพรพระนเรศวรมหาราชกันนะคะ
นะคะคือ เดี๋ยว เอาจุดนี้กองขึ้นช้าๆ เดี๋ยวขึ้นมา ยกไหม
ไก่นะคะ ที่คนนำมาไหว้เสด็จพ่อค่ะ พระนเรศวรมหาราชนะคะ นะคะเมื่อได้สมดังปรารถนาก็จะเอาไก่มาถวายค่ะ ศาลพระนเรศวรมหาราชด้วยนะคะ พระนเรศวรมหาราชจะชอบไก่นะคะ
หันหน้ามาลูกหันหน้ามา ที่ตรงกัน เย็นเย็น
นี่ค่ะศาล
หันหน้าออกหันหน้าออก
นะคะขึ้นไปไหว้ได้ค่ะขอพรได้ค่ะ
นี่เดียวนิดเดียว
นี่ค่ะเราก็สามารถที่จะ มาขอพรแล้วก็ มาไหว้ท่านได้ค่ะ
ไม่หรอก
จุดธูปขอพรนะคะ
ขอในชีวิตเขาอยากมาเรียนที่อุดรถามโรงเรียนอธิษฐาน
อธิษฐานเลยครับ
อธิษฐานนะ
สวยมากเลยค่ะ
เกี่ยวกันไม่สน
ตรงนี้นั่งรออะไรคะ มีรถสองแถวมีรถรางของทางพิพิธภัณฑ์ด้วยเหรอคะ ไปที่จอดรถนะคะนั่งรอรถได้ค่ะ
นั่งรอ
ไปค่ะไปต่อกัน โหตัวนี้ใหญ่มาก น่ะ <laughs> โอ้โห ตัวใหญ่มาก มาครับมา
เดี๋ยวจะเลยตัวนี้
โอ้โหเสียงดัง โอ้โหตัวนี้สวยมากปู่ โอ้โหท้องฟ้าก็สวยดูสิ
ตัวใหญ่
โอ้โห
ตัวใหญ่มากนิ่มไหมเนี่ย
ท้องฟ้าสวยมาก
ตัวนั้นคงจะนิ่มๆนะ ตรงคอนิ่มๆเลย ยืดได้ โอ้ หัวเปีย ดู จะกินอะไร
มันกินเรา
ไปต่อค่ะ <laughs> กำลังออกจากไข่เลยลูก แพคิซอรัส โอ้โห มีเสียงด้วย โอ้โห ไปค่ะ ปู่กับหลานไปเลย ไปต่อค่ะ โอ้เล็กเล็กเล็กตัวใหญ่มาก ดู โอ้ หางมัน หางมัน ระวังหาง จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ค่ะ จ๊ะเอ๋ค่ะ ไหนขอดูตาหน่อย ดูค่ะบริเวณ ค่ะร่มรื่นค่ะ ไม่ร้อนเพราะมีต้นไม้เยอะค่ะ ไปค่ะ <laughs> โอ้ตัวนี้ทำไมสวยจังเลยพีท โอ้โห ได้แล้วจ้า
ไปที่อื่นต่อ อันนี้อะไร ตีวัว
มาลูก กะลิมินัทนะลูกนี่กะลิมินัท
มันไม่ดี
เออไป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 ต่อ
เด็กกลัว พี่ไม่กลัวใช่ไหมลูก
<laughs> นี่ค่ะ ลงไปทางโน้นก็มีอีกนะคะเนี่ย เดี๋ยวจะพาไปชมนะคะ เต็มเลยค่ะ โอ้ธรรมชาติสุดๆเลยค่ะ มีทั้งเสียงน้ำตก มีทั้งเสียงลม เด็กๆชอบค่ะ ตัวนี้เขาเรียกอะไรอะปู่ ตัวเดียวกัน แสดงว่าตรงนี้เป็นกำเนิดของ raptor แน่เลยนะพ่อเนาะ เนี่ย เพราะว่ามีแต่ raptor เต็มไปหมดเลย bye โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่มากลูก หนูไม่ถ่ายรูปเหรอลูก โอ้โห ตัวนี้น่ะ smart เลย ตัวใหญ่มากเลย <laughs> แล้วก็เหมือนด้วย ลงทุนเยอะนะเนี่ย